นกตบยุงนะ
เจ๊ได้ตัวเดียวเจ๊จะกลับเลยเหรอ เพิ่งได้ตัวเดียวเองนะตัวใหญ่อะ
มันน่าจะโฉบไอเนี้ย
อ๋อ
โฉบปลา
ครับ ก็
พอโฉบปลาแล้วมันติดเลนไง
เอา
พอขามันลงไปเกาะเลนแล้วขึ้นไม่ได้
ครับ โอ้เดี๋ยวนะ
พอ
ช้างไว้ไหน
เขาชื่อนกอะไรนะ
น่าจะเป็นนกสะบ้า
นกสะบ้า
เฮ้ยมึงเอาทุ่งมาด้วยนะ
อ๋อ
ทุ่ง
เห็นว่าเมื่อเช้ามันมีเก้งลงมาติดด้วย
ใช่
แล้วก็ช่วยเหลือไปแล้ว
ป่าขึ้นไปด้วยล่ะ
ครับขึ้นไปแล้ว
อ๋อ
ติดอยู่ตรงนู้นน่ะ
นั่นน่ะปลาช่อนน่ะ
ครับ
ขึ้นไปนู่นน่ะ
อืมก็คือช่วงนี้เป็นเป็นหน้าแล้งแล้งแล้วก็น้ำแล้ง
ครับ ใช่ ครับ
สัตว์ก็ลงมากิน
สัตว์ต้องลงมาที่นี่หมดเลย
โอ้
ครับ
ครับ วันนี้ก็เลยได้ช่วยเหลือเก้ง
นก กับเก้งไป
โอ้โห
สองตัววันนี้
อืม
คือมันติดโคลนแล้วครับ มันใกล้จะแบบ
เออเออเออออกแหละ
ใกล้จะตายแล้วอะ
เหรอ
ใช่
มันสาเหตุที่มันลงไปติดนี่น่าจะเกิดจากอะไร
เกิดจากการลงไปกินน้ำกับ ลงไปกินลูกปลา
อ๋อทีนี้ก็คือตัวเนี้ย
ประมาณนี้
ติดเลน
มันเมื่อก่อนมันเป็นอ่างเก็บน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็มันเกิดภาวะภัยแล้ง
ใช่
มันก็เลยนกพวกนี้ก็เลยมาหากิน
ใช่
โอ้แล้ววิธีการช่วยเมื่อกี้เราช่วยไงครับ
ก็ ค่อยๆดึงมันออกมาแล้วก็แบบค่อยประคองอะเพื่อไม่ให้ ปีกมันขามัน เกิดการในบาดเจ็บครับ
ครับ
ครับผม
เออเห็นว่าก่อนหน้านี้มาสักพักเนี่ยเขามีเก้งมาติดด้วยเหรอ
ใช่ครับมีเก้งตัวหนึ่งมาติด
เออแล้วทำไงให้เราก็ช่วย
ก็เราต้อนไล่ให้มันขึ้นไปข้างบนเพื่อไม่ให้มันติดโคลน
เออถ้ามันลงมามันก็จมเรื่อยอะ
ตายครับ ใช่
นี่นี่อย่างนี้ก็ถือว่าปลอดภัยแล้วเนาะ
ปลอดภัยแล้วครับ
ใช่ครับรอดรอดแล้วครับรอดแล้ว
ปลอดภัยแล้วครับรอดแล้ว
อ่า โอ้ยนี่ถ้าไม่มาเจอก็
ตาย
ตาย
เรียบร้อย
ตาย
ตายแน่ๆเพราะมันติดเลน
เออ
แค่เอาเลนออกให้มันบินได้ขยับได้กันเอง
อ่า ปีกแห้งกันอยู่นะ
อืม
เขาเรียกนกอะไรเนี่ย
ยังไม่รู้เลยเนี่ย
เดี๋ยวต้องดูสีก่อน
อ๋อ เรียกผู้น้ำร้อนที่บ้านคาเหรอคะ
บ้านคาบ้านคา
บ้านคา
คุณฝ่ายไปไหม
อืม